สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ก็มาดูคำสั่ง Hole นะครับคำสั่ง Hole ก็คือการสร้างรูเจาะ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Counter Bore Counter Sink Spot Face หรือ การสร้างรูตาร์ฟนะครับตาร์ฟเกลียว ก็จะใช้คำสั่ง Hole นะครับใน Panel Modify หรือพิมพ์ H นะครับ หรือคลิกขวานะครับ เลือก Marking Menu Hole นะครับ มาดูคำสั่ง Hole นะครับ Hole ก็จะมี Placement นะครับ เป็นแบบ Linear เป็น From Sketch เป็น แบบร่วนศูนย์นะครับ Concentric หรือ On Point นะครับ เรามาดูกันแบบ Linear ก่อน แบบ Linear ครับ ก็จะ เริ่มต้นด้วยการเลือกผิวหน้านะครับ ไปลูกศรแดงๆตรงนี้ เลือกปุ๊บ ลูกศรก็สีขาว จากนั้นเลือก Linear Edge นะครับ ที่เป็น reference ของมัน reference ด้านที่ 1 นะครับ ผมเลือก 50 reference ด้านที่ 2 นะครับ 50 ตรงรูนะครับ เราสามารถเลื่อนเพื่อหา ขยายและลดขนาดของมันได้นะครับ ตรงนี้ผม เอาเป็น 10 ละกันนะครับ ส่วนจุดสิ้นสุดนะครับ ผมเลือกเป็น Cross all นะครับตลอด หรือเป็น distance นะครับ ถ้าเป็น distance แล้วก็ใส่ค่าตรงนี้ ตรง drill point ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบ angle หรือเป็นแบบ flat เป็นแบบ band นะครับ ตรงนี้ผมเลือก cross all นะครับ เอาใหญ่หน่อยเป็น 15 นะครับ โอเค ก็จะได้แล้ว Hole นะครับ มาดูคำสั่ง Hole อีกอันหนึ่งนะครับ Placement Concentric นะครับเป็นเจาะรูปศูนย์กลาง ตรงนี้นะครับก็จะมีเลือก Plane แล้วก็เลือก Concentric Reference นะครับ คลิกตรง Plane นะครับ และเลือก ตรงขอบ ของฟีเจอร์หรือว่าขอบเส้นนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับมันก็จะอยู่จุดศูนย์กลาง ผมเลือกได เท่ากับ 15 นะครับ ก็ termination ผมเลือก to ลองเลือก to ก่อนนะครับ ให้มาทะลุกับรูนี้นะครับ เรียกสั่ง apply นะครับ แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับ นี่ก็คือรูเจาะที่สร้างจาก concentric จุดสิ้นสุด to นะครับ แล้วก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้า to เราจะเอา to ตรงนี้ คลิกโอเค error cannot build this hole อ๋อ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ หรือใช้คำสั่ง hole มาดู hole อีกอันหนึ่งนะครับ hole แบบ on point แบบ on point นี่ก็ต้องใช้ point เข้าช่วยก่อนนะครับ ผมเลือก point นะครับ คลิกขวา เลือก loop select นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ point ตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วก็เลือก hole เป็น on point นะครับ ตรงนี้นะครับ point direction ก็เอาเป็น normal ตั้งฉากนะครับ ส่วนตรงรูเจาะผมจะเอาเป็น counter bore นะครับ เราสามารถเลื่อนได้ปุ๊บนะครับ จุดสิ้นสุดผม cross all นะครับ ผ่านตลอด แล้วก็ได้เท่ากับ 15แบบนี้ คลิก apply นะครับ counter bore diameter อ๋อ ตรงนี้มันเล็กกว่านะครับ เท่ากับ 20 ตรงนี้ครับ คลิก apply counter bore หรือเราจะเป็นมาตรฐานก็ได้นะครับ เลือกที่เป็น fastener แล้วก็ผมเลือก ISO นะครับ เป็นหัวจมนะครับได้หัวจมตรงนี้เป็น M10 แล้วกันนะครับ M10 อ๋อแบบนี้ครับ หกเหลี่ยมนะครับเป็นหัว หกเหลี่ยมด้านในนะครับเป็น M10 แล้วด้านล่างนี้เป็นฟิตนะครับ พอดี อันนี้โค้ดเนี่ยก็อัดเลยนะครับ 10.5 แล้วก็แบบ loose ก็หลวมหน่อยเป็น 12 นะครับตรงนี้ระยะฟิต เราสามารถกำหนดได้ ผมเลือกเป็นฟิต normal นะครับ โอเค ส่วนมาดู โฮอีกอันหนึ่งนะครับ ต้องใช้สเก็ตนะครับ สเก็ต 2D สเก็ตแล้วก็ใช้คำสั่ง point นะครับ แล้วก็คำสั่ง arc ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ผมจะกำหนดขนาดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง hole นะครับ เนี่ยครับเลือก from sketch ก็จะได้ตรงนี้ ผมเลือกเป็น fastener นะครับมาเป็น M ISO หัวนะครับ socket M10 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก center นะครับ สามารถเลือก ได้ ตรงปักจุดปลายนะครับ หรือว่าตรงจุด แบบนี้ หรือว่าเป็น counter sink นะครับ counter sink counter sink ก็ มีแบบ ผมเลือกเป็น M5 นะครับ counter sink M5 นี่ครับก็จะได้ hole แบบ counter sink มาดู hole แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ spot face เดี๋ยวผมเลือกเป็น ตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่ง create sketch ใช้คำสั่ง hole อีกครั้งนะครับ ผมเลือกเป็น spot face นะครับ Open มาเป็น ISO แบบนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะได้แล้ว เป็นแบบปาดผิวนะครับ หรือ ถ้ามาแบบนี้ก็แบบนี้ครับ นี่ครับ จะได้เป็นแบบปาด ครับผมในสำหรับคำสั่ง Hole ก็ ดู มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ